ชีวิตป้านะส่วนใหญ่จะทุกข์ตั้งแต่เล็กจนโตมาป้าไม่เคยได้อยู่กับพ่อกับแม่แบบว่าเป็นจิตจลักษณะเดี๋ยวไปอยู่คนนู้นทีไปอยู่กับญาติคนนี้ทีไปอยู่กับครูที่โรงเรียนทีไปอยู่กับคนรู้จักทีมันไม่มีความอบอุ่นอะขาดความอบอุ่นอะ ป้าเป็นคนขาดความอบอุ่น หาว่าความสุขของป้านะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ทุกข์ซะมากกว่าสมัยก่อนนะต้องไปเก็บผักไอ้ซอยทองหล่อซอยทองหล่อเข้าไปแล้วมันมีคลองเล็กๆกันนะต้องไปเก็บผักบุ้งน้ำเน่าอ่ะกินซื้อหมู6 สลึง เพราะว่าเจอมาเยอะเจอมาหลายทุกรูปแบบ
สามีเสียแล้วตอนนี้ต้องทำเองหมด บางครั้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังนอนร้องไห้อยู่เลย ว่าทำไมเราต้องมานั่งทำอะไรเงี้ย เราเหนื่อยไง เราเหนื่อยเราบอกว่า ไม่อยากทำแล้ว ขึ้นไปบนห้องร้องไห้คนเดียวนึกถึงป๊าป๊า แต่ตอนนี้รับผิดชอบคนเดียวหมดมันก็มีปัญหาเนาะ เพราะว่า ภาษาเราก็ไม่เก่ง แล้วไม่รู้ว่า พอป๊าป๊าเสียแล้วเงี้ยเอกสารอะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องพึ่งทนาย เปิดร้านแต่ก่อนนั้นว่าขายได้ 2,000 วันหนึ่ง 1,800 2,000 2 วันน่ะนะเปิดแค่เดือนละครั้งแต่ก่อน ก็ขายไม่ได้ไง
ในเมื่อเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีเงินไม่มากมายที่ไม่สามารถที่จะมาสร้างอะไรเป็นปึกแผ่นอย่างนี้ได้ในความสามารถของเราอะ บุญกฐินของป้าก็คือ ผังชีวิตมะกฐินน่ะมันเป็นบุญใหญ่ ที่ทุกคนทำได้มีสิทธิ์ที่จะทำได้ ป้าต้องใช้เวลาเก็บตั้ง3 ปีนะเนี่ยป้าก็ตั้งใจว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพสักครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิต อะไรอะไรมันดีขึ้นชีวิตเรามันดีขึ้น มันก็มาจากไหนถ้าไม่ใช่ผลบุญจากที่เราทำมาไว้
ตอนที่ตัดสินใจทำอ่ะยังไม่มีเงินเลยสักบาทเดียว เขาซื้อวัดใหม่ก็เลย อยากจะ ทำบุญตรงเนี้ยเป็นเจ้าภาพเนี้ยสักครั้งหนึ่งอาชีพอย่างเรานี่ก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐินได้เหมือนกันเราก็จะอิ่มใจ บุญน่ะใครก็อยากได้ สมบัติมีล้นฟ้าแต่เราเอาไปไม่ได้แต่บุญเนี่ยเราตายไปเราก็เอาบุญของเราติดตัวไปได้
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว
กับทั้งพระธรรม
กับทั้งพระ
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ของพระสงฆ์
ของพระสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ปฏิชานาตุ
สังโฆปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตัง
เขตะวัตถุง
เขตะวัตถุง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบ ถวายพื้นที่นี้
ขอมอบถวายพื้นที่นี้
พร้อมกับของบริวารแก่สงฆ์
พร้อมกับของบริวารแก่สงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นสถานที่สร้างวัด
เป็นสถานที่สร้างวัด
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
สำหรับพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในพุทธ
บัดนี้ ถึงเวลาอันเป็นมงคลอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวา รุกขเทวา
Wir bitten Sie,
Wir bitten Sie,
unsere Kathinna
unsere Kathinna
anzunehmen,
anzunehmen,
zur Reinheit des Geistes
zur Reinheit des Geistes
und zum Erlangen Nirvanas.
und zum Erlangen Nirvanas.
เต
อิมังมะยัง ภันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดก ลนานเทอญ
บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรมอบให้ แก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ค่ากฐินทาน กับทั้งค่าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรมอบให้แด่ พระมหาสุราช ชาติชันสามารถ อาจกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นพร้อมกันเทอญ
สุดยอด ดีใจมากๆปลื้มมากๆดีใจมากๆ ประทับใจมากนะคะยิ่งใหญ่อลังการ ไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยค่ะทุกคนพร้อมใจกันทุกคนสมัครสมานสามัคคีกันทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่มีอะไรจะพูดได้ดีไปกว่าคำว่าปลื้มมากๆสุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้อ่ะ มันปลื้มแบบบอกไม่ถูกเลยอ่ะมันตื้นอ่ะน้ำตามจะไหลน้ำตามจะไหลประทับ ใจตอนที่ ประเคนผ้ากฐิน ตอนประเคนผ้ากฐินรู้สึกว่า ใจเราอะอิ่มบุญอิ่มโอ้เกิดมาชาติหนึ่งเราได้เป็นเจ้าภาพกฐินครั้งนี้ ดีมากเลยอ่ะปลื้ม